สีแดงครับ ขึ้นเม็ดริมกระดาน สีขาวทิ่มเบี้ยกลางกระดาน สีแดงกิน สีขาวกินกลับมา สีแดงทิ่มเบี้ยไล่ม้า สีขาวใช้เบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน สีแดงเอาเม็ดกินจับม้า สีขาวถอยม้าจับเม็ด สีแดงใช้เรือผูก สีขาวเอาเม็ดกินตัดเม็ด สีแดงใช้เบี้ย สีขาวถอยม้ากลับ สีขาวจึงทิ่มสูง สีแดงถอยโคน สีขาวขยับขุน สีแดงเอาโคนไล่เรือ เรือขาวถอยกลับ สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงขยับขุน สีขาวเอาม้าเข้า ฝั่งสีแดงมีช่องม้า สีขาวจึงใช้เรือผูก สีขาวเริ่มใช้ม้ากินรุก สีแดงใช้เบี้ยกิน สีขาวทิ่มเบี้ยเข้ามาหงาย สีแดงถอยม้า สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงใช้โคน สีขาวถอยเบี้ยหงาย สีแดงเอาม้ากิน สีขาวเอาเรือบุกเข้ามา สีแดงใช้ขุนไล่ สีขาวใช้เรือผูก สีแดงซ้อนเรือ จากนั้นสีขาวตีรุก สีแดงใช้โคน สีขาวเอาเบี้ยกินไล่ม้า สีแดงขยับเรือ สีขาวจึงกินรุก สีแดงขยับขุน สีขาวเอาเรือเข้ามา สีแดงครับรีบตีรุก สีขาวขยับหลบ สีแดงขยับไปจับเบี้ย สีขาวกินเบี้ย สีแดงจึงตีรุก สีขาวขยับขุน สีแดงเอาเรืออ้อมไปด้านหลัง สีขาวกินเบี้ย สีแดงจับโคน สีขาวขยับโคน สีแดงซ้อนเรือ สีขาวใช้โคนผูก สีแดงจึงขยับขุน สีขาวตีรุก สีแดงหลบ สีขาวกินเบี้ย สีขาวเอาเรือผูกเบี้ย สีแดงกินเบี้ย สีขาวกดเบี้ยเข้ามา สีแดงใช้เรือจับเบี้ย สีขาวหงายลุก สีแดงถอยหลบ สีขาวเอาเรือกดม้า สีแดงขยับขุน สีขาวเอาโคนเข้า ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวกินลุก สีแดงขยับหนี สีขาวปิดเกม ลุกจน